เราพุทโธอยู่เนาะไปว่าจะเราจะมันหมุนอันนั้นมันหมุน
เป็นตาลาบแซ่บเนาะลาบซีนน่ะเนาะ
นี่แม่ลาป่านมาตีแท้ถึงมัน
เนาะ
มันจ่ายแล้วมันจะแนวแซ่บๆนะ ต้องออกบ่ได้น้ำตาลมันบ่
ยายก็
บ่
อันนี้ละซอสเด็ด
แซ่บหลายเด้อจ้า เขาต้องใส่หม้อใหญ่
เทินตัวนี้เราสิปปั่นให้มันเบิดเพราะกระเทิน
มันบ่ยากหรอกมันมีให้ใส่ก็ได้
ๆความเป็นอันเบาหวานก็เลยบ่ซื้อนะแต่
บางเจ้าบางเจ้า
เอาอยู่เฮือนก็ได้
ใช่หลายแซ่บหลาย
โคกบักใหญ่สิมาใส่ห่อเดียวนี้
คัก แซ่บบ่ยา
แซ่บ
ถ่ายคลิปด้วยนี่ โอ้ยพี่เข้าตา
เอาหกร้อยบ่ล่ะเก็บมาแต่วัดน่ะ
เด้ อซ้ำนี่ก็พอ
เอาไปใส่แก้วจ้า ให้ยายงอกปิด
ตั้งไว้ตั้งไว้เดี๋ยวสิเบียดบ่เข้าหลกได้หลายรถปิดซื้อๆมันบ่ยากปิดจ้า
ทายเอากูนำเด้อเขาสิบ่เห็นกูเด้อ
อันนี้ของแจกของท่าน อัน
ผู้ถ่ายกินของหวานนี่
สาวซ้ำน้อยตัก
เฮ็ดหยังอยู่เนาะ
ได้กระปุกอยู่